ส่วนผมขอสรุปสั้นๆแล้วกันเนาะก็คือเรื่องเทคนิคอะไรต่างๆแนทกับเบนก็ได้พูดไปหมดแล้วส่วนผมเลยก็อาจจะขอพูดเรื่องของ สไตล์การคุมทีมแล้วกันของเกเรต เซาเกตเอาเป็นว่าอังกฤษนะครับจะไม่มีสิทธิ์ประสบความสำเร็จได้เลยหรือคว้าแชมป์ได้เลยถ้ากุนซือยังเป็นแกเรต เซาเกต ก็อย่างที่เบนเรียนไปเมื่อสักครู่เลยผลงานอาจจะดีก็จริงใน รายการเมเจอร์4เมเจอร์หลังสุดแต่เนี่ยพอเจอของจริงและเป็นแบบนี้ทุกทียังไงก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน แล้วก็เป็นบอลแบบกล้าๆกลัวๆเป็นบอลแบบปอดแหกอะครับคือคุณไม่มั่นใจในตัวนักเตะคุณเลยเพราะว่านักเตะคุณจริงๆเป็นนักเตะที่ดีมากๆผมว่าอังกฤษชุดนี้ดีไม่แพ้สเปนเลยถามว่าถ้าเกิดเล่นเกมรุกสู้สเปนนะครับ สู้ได้ไหมสู้ได้แล้วอังกฤษก็จะทำได้ดีกว่านี้ด้วยแต่เนี้ย เล่นแล้วก็ตั้งรับแล้วก็รอสวนอย่างเดียวเล่นเหมือนคุณดูถูกนักเตะคุณนะครับว่านักเตะคุณทำได้แค่นี้นะสเปนเล่นเพื่อชนะแต่อังกฤษเล่นเพื่อยื้อต่อเวลาพิเศษยื้อไปถึงการดวลจุดโทษแค่นี้คอนเซปต์ของกุนซือผมว่ามันก็ต่างกันละ ถ้าเป็นผมคุมทีมอังกฤษผมจะบอกเลยว่าพวกมึงแม่งลุยสู้สเปนเลยมึงจะไปกลัวเหี้ยอะไรวะพวกมึงก็แม่งเป็นเจ๋งไม่แพ้ใครถูกไหมเดินเกมรุกผมว่าสู้ไปเลยผมว่าอังกฤษทำได้ อังกฤษยิงประตูตามตีเสมอได้ถ้าไม่ผ่อนเครื่องมาตั้งเกมรับผมว่าอังกฤษจะได้ลุ้นกว่านี้คืออัดไปเลยไหนๆก็ไหนๆสู้ไปแล้วก็สู้เอาให้สุดไปเลยแต่ก็อย่างว่าแหละครับก็ แกเรธ เซาเกตก็สไตล์แบบปอดแหกครับไม่กล้าเล่นเกมรุกสู้แล้วก็มันก็เลยทำให้อังกฤษดูน่าเบื่อทุกๆเกมที่ลงเล่นในฟุตบอลยูโรครั้งนี้ทั้ง7นัดไม่มีเกมไหนเลยที่อังกฤษเล่นดีแม้แต่เกมเดียวไม่ประทับใจแม้แต่เกมเดียว นี่ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเซ็งมาก คือ อีก2ปีข้างหน้า ฟุตบอลโลกปี 2026 แล้วก็ตัวผู้เล่นชุดนี้ถือว่าเป็นตัวผู้เล่นทรัพยากรชั้นยอดโค้ชคนไหนแม่งก็อยากคุมทีมชาติอังกฤษชุดนี้ดีทั้งตัวจริงดีทั้งตัวสำรอง ถ้าได้โค้ชดีๆมานะผมว่าก็น่าจะติดปีกได้ครับ ผมนะ คือแกเรธ เซาเกตผมอยากจะให้ปลด แล้วคนที่อยากจะให้มาคุมทีมชาติอังกฤษนะครับผมอยากเห็นเจเก้นคล็อปมาคุมทีมชาติอังกฤษว่ะ
โอ้โห
ไม่รู้ว่ามันพอจะเป็นไปได้ไหมนะ ดูจาก สถานการณ์เพราะเยอรมันผมว่าก็คงจะไม่มีทางปลดยูเลียนนาเกลมันหรอกเพราะถามว่านาเกลมันทำทีมดีไหม
อืม อืม เยอรมันอังกฤษด้วยพี่โฟน
จาก นั่นแหละมันอาจจะติดตรงเรื่องนี้แต่ว่าถามว่า
วัฒนธรรม อืม
ถ้าอังกฤษเขาไม่มีทิฐิอะครับเจเก้นคล็อปก็เคยคุมทีมในอังกฤษอยู่แล้วอยู่อังกฤษมา 7-8 ปีทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็ถือว่า กับวัฒนธรรมอังกฤษนะครับเจเกนคล็อปก็ถือว่า อยู่มา10 ปีอย่างเงี้ยเขาก็เข้าใจวัฒนธรรมคนอังกฤษเป็นอย่างดีและถ้าเกิดสมมุติว่ามาจริงๆครับคิดดูว่าเจเกนคล็อปคุมทีมชาติอังกฤษผมว่าบอลโลกปี 2026 อังกฤษถ้าจะเอาแชมป์มึงก็ต้องติดต่อกับเจเกนคล็อปไปได้อะผมว่ามีโอกาสที่จะลุ้นนะ นั่นแหละครับ
เป๊ปไหมเป๊ปไหมเป๊ปว่างงานปีหน้าพอดีเลย
เป๊ปว่างงานปีหน้าเป๊ปก็ได้เหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าจะยังไงว่า คือมันต้องแต่งตั้งแล้วไงคือเป๊ปว่างงานปีหน้าแต่ว่าอังกฤษต้องการกุนซือณตอนเนี้ย ถูกไหม
อืม
คือตอนนี้มันต้องปลดแล้วเกตเซาเกตคือ
อืม
เข้ารอบลึกแล้วยังไงวะเข้ารอบลึกแล้วไปสุดท้ายมึงเจอทีมที่ดีกว่ามึงก็เป็นแบบนี้ทุกครั้ง ทุกครั้งเหมือนที่เบนซ์พูดเห็นภาพชัดเจนเลยเมื่อกี้ว่าเต็มที่ก็คือไป รอบ8ทีมถ้าอังกฤษชุดนี้ในยุคของเซาเกตนะครับทรัพยากรมีขนาดนี้ครับแล้วมึงไปไม่ถึงรอบ8ทีมนะมึงโคตรกระจอกเลย ถูกไหม ยังไง8ทีมมึงก็ต้องไปให้ถึงแต่ว่าอังกฤษชุดนี้มันควรจะมีทรงการเล่นที่มันดีกว่านี้ อย่าไปดูถูกนักเตะสิครับนักเตะชุดนี้ปล่อยให้เขาเล่นเกมรุกไปเถอะครับเขาเล่นได้ไม่ต้องมาฝืนธรรมชาติให้มันเล่นเกมรับแล้วก็รอสวนกลับ มันดูฝืนธรรมชาติไป ส่วนสเปนอันนี้ก็ต้องชื่นชมเลยนะครับว่าก่อนทัวร์นาเมนต์นี้จะเริ่มต้นขึ้นนี่คือทีมเต็ง5นะเป็นทีมเต็ง5ที่หลายๆคนก็ไม่ได้คาดหวังเลยนะครับว่าหลุยส์เดลาฟวนเต้จะทำทีมได้ดีขนาดนี้เปิดฉากมาเกมแรกแม่งซัดสเปนไอ้ซัดไอ้โครเอเชียไป3ลูกทุกคนก็ว้าวเลยนะโอ้โห สเปนชุดนี้ กดทีมเก่าๆอย่างโครเอเชีย3เม็ดนี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะและเป็นในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ด้วย แล้วเกม2สามารถชนะอิตาลีทีมแชมป์เก่าได้ด้วยโอ้โหนี่แหละ หลังจากเกมนัด2ผ่านไปครับผมก็มองเลยว่าสเปนชุดนี้ครับมีโอกาสไปไกลถึงการคว้าแชมป์ได้เพราะว่าการได้นักเตะหลังลามินยาเมามานิโก้วิลเลียมถ้าเกิดใครได้ดู2เกมแรกมันเร็วจริงนะเป็นจรวดทางเรียบแล้วก็ไอเด็กวัยรุ่นพวกนี้ครับ เราลองย้อนกลับไปดูนะในวัยที่เราเป็นวัยรุ่นนะครับแล้วถ้าเรามั่นใจอะครับ เราจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเลย แต่มันต่างกันนะวัยรุ่นบางคนมันอาจจะตื่นสนามก็อาจจะฟอร์มไม่ดีแต่2คนนี้มันไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นวัย21ปีกับวัย17ปีมันสู้ทุกอย่าง เป็นว่าไง
แล้วตอนพี่โฟน17ทำอะไรอยู่
17ทำอะไรอยู่ก็ผมก็บู๊ในแบบของผมผมก็บู๊ในแบบของผม
ชอบอ่ะ
อืม
ชอบอ่ะ
ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้กลัวอะไรทั้งสิ้นเลยนะในบางสิ่งบาง
อืม
อืม
อย่าง คือเราผ่านมาอายุ เราตอนเนี้ยแล้วเราย้อนกลับไปในวันนั้นโอ้โห กูกล้าทำอย่างนั้นไปได้ยังไงวะเช่นเดียวกันนักเตะอย่างลามินยาเมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีความเกรงกลัวอะไรอยู่แล้วมันมั่นใจในฟอร์มการเล่นของตัวเองและมันก็เลยแจ้งเกิดได้ในยูโรครั้งนี้ ส่วนแดนกลางไม่ต้องพูดถึงนะครับสเปนก็ชุดแรกที่เขาใช้มีเปดรีโรดรีแล้วก็ฟาเบียนลูอิส
อืม ฟาเบลุยส
และมันโชคดีนะตรงที่ว่าเปดรีแม่งเจ็บ ในเกมเจอกับเยอรมัน กลายว่าดานี่โอโม่ครับมาแทนที่ของเปดรีมันเลยทำให้มิติในเกมรุกของสเปนมันดูลงล็อกมากกว่าเดิมขึ้นอีกหลายเท่าตัว ดานี่โอโม่ลงมาเนี่ยผมว่ามีมิติมากกว่าเปดรี้นะมิติการสร้างสรรค์เกมรุกอะครับ ส่วนเกมรับก็ถือว่าโอเคถูไถได้มาร์คคูคูเรย่าครับหลุยส์เดลาฟวนเต้แม่งมึงรีดฟอร์มของมาร์คคูคูเรย่ามานี่แฟนเชลซีบอกโอ้โหเทพชัดๆนี่หว่ามาร์คคูคูเรย่า ส่วนแบ็คขวาคาบาคาวนี่ผมใช้คำว่านี่คืออีกหนึ่งตัวแบกในเกมรับของสเปนเลยนะจังหวะเติมเกมรุกก็สุดจังหวะวิ่งมาช่วยเกมรับก็ทำได้ดีมากๆครับก็สุดมากคือมันดีไปหมดเลยอะครับสเปนชุดนี้เกมรุกดีแดนกลางแน่นแล้วก็เกมรับ
อืม
เหนียวแน่นสุดๆบทที่จะเล่นเกมรุกก็จะจังหวะการจ่ายบอลทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำ ส่วนบทที่จะมาเล่นเกมรับก็เหนียวพอตัวเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่มียืดหยุ่นดีมาก ก็ถือว่าใช้คำว่าเป็นหนึ่งในทีมที่สมบูรณ์แบบที่สุดตลอดกาลของฟุตบอลยูโรก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่ายูโรทุกครั้งที่ผ่านมาครับ ยังไม่เคยมีทีมไหนที่สามารถชนะคู่แข่งได้7นัดติดต่อกันแล้วก็ในยูโรรอบสุดท้ายไม่มีทีมไหนเลยที่สามารถชนะได้ถึง7เกมแต่สเปนชุดนี้เป็นทีมแรกและก็เล่นดีทุกนัดตั้งแต่นัดแรกจนกระทั่งถึงรอบชิง ถูกรับคำชมทุกเกมถ้าได้ดูสเปนชุดนี้นะแม้กระทั่งเกมที่พวกเขาผ่านเข้ารอบไปแล้ว เกมเจอกับอัลเบเนีย ในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่3นะครับ ก็ยังส่งตัวสำรองเล่นแล้วก็ยังสามารถคว้าชัยชนะได้เลยดีทุกเกมไม่มีเกมไหนที่แย่เลยสำหรับสเปนชุดนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาสุดยอดจริงๆแล้วก็ ดีไม่ดีนะครับอีก2ปีข้างหน้าชุดนี้นะครับโอ้โหลามีนยามาลตอนนั้นอายุ19ปีกระดูกเบอร์อะไรต่างๆมันก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิม แล้วก็ตอนเนี้ย ผอมยังผอมอยู่เลยนะผอมกับคริสเตียโนโรนัลโดตอนที่เล่นยูโรครั้งแรกอีก แล้วก็จะเกิดเดี๋ยวอีก2ปีความเป็นหนุ่มสภาพร่างกายดีขึ้นนี่โอ้โหผมว่าสเปนฟุตบอลโลกปี2026นี่ลุ้นแชมป์ได้สบายๆเหมือนกันนะครับ